สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูขนม Plant Based ของเราก็จะเป็นบราวนี่มันหวานนะคะ เริ่มแรกก็นำมันหวานไปนึ่งให้สุกเรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วก็เอามาตวงด้วยการกะกะเอานะประมาณสัก1ถ้วยตวง กล้วยน้ำว้าสุก2ลูกเพิ่มความหวานนะคะ ผงโกโก้1/4ถ้วยตวง ผงฟูประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เนยถั่วของเราวันนี้เป็นแบบหวานนะคะ ก็จะประมาณ1/4ถ้วยตวง กะกะเอาได้เลยรายละเอียดของส่วนผสมในรายละเอียดใต้คลิปนะคะ อันนี้เป็นนมพืชค่ะ รอบแรกเราใส่ประมาณ1/8ถ้วยตวงก่อนนะคะทุกคน จากนั้นปั่นให้เข้ากันค่ะ เรารู้สึกว่ามันแห้งไปหน่อยนะคะ ก็เลยเติมอีก1/8ถ้วยตวง รอบแรกนะคะ กับรอบ2รวมกันก็1/4ถ้วยตวงนะคะ มันทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะ ก็เอาใบมีดออกเนาะ ลองคนดูค่ะทุกคน เรารู้สึกว่ามันยังแบบ มีความแห้งไปหน่อยนะคะ มันหนืดไปหน่อย เราก็เลยเติมนมอีก1/4ถ้วยตวง โดยรวมแล้วนะคะ ก็ประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะ สำหรับนมพืชนะคะ ระหว่างนี้อย่าลืมวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะคะทุกคน จากนั้นเราจะใส่เป็นมันหวานค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นะคะนำไปใส่ถาดนะคะ ไฟที่เราใช้อบประมาณ 150-160 องศานะคะ เปิดไฟบนล่างก็อบประมาณ 20 นาที จากนั้นให้พักให้เย็นก่อนแล้วค่อยนำมาตัดค่ะ พอมันเย็นนะคะ มันจะเซตตัวดีขึ้นค่ะ รสชาติออกมาใช้ได้เลยนะคะ หวานกำลังพอดีเลยค่ะทุกคน ไปลองทำทานกันนะคะ เป็นขนมที่เฮลตี้ดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ